สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวเครื่องนวดแบรนด์ NOTIME รุ่น skb ศูนย์เก้าหนึ่งสอง ค่ะ เป็นเครื่องนวดหน้าขนาดพกพากระทัดรัดนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือผู้หญิงเองค่ะ ทำงานด้วยระบบใส่ถ่านนะคะ สาม เอ สาม สองก้อนนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ใส่ถ่านก่อนการใช้งานนะคะ รีวิว body ตัวเครื่องนะคะ ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส ค่ะ ทำงานด้วยระบบใส่ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีสื่ออลูมิเนียมให้ด้วยนะคะ ขณะใช้งานนะคะ มือจะต้องสัมผัสสื่อด้านหลังทุกครั้งนะคะ เปิดเครื่องนะคะ เมื่อใส่ถ่านแล้วนะคะ ก็กดปุ่ม on off ค่ะ กดค้างนิดนึงนะคะ ก็จะมีแสงขึ้นนะคะ เราก็เลือกโหมดที่ต้องการได้เลยนะคะ จะมีโหมด cleansing ทำความสะอาดผิวนะคะ โหมด balance นะคะ ควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงนะคะ โหมด nutrition นะคะ เป็นโหมดผลักครีมนะคะ เข้าสู่ผิวนะคะ โหมดสุดท้ายเป็นโหมด lifting นะคะ ก็จะช่วยเน้นการยกกระชับนะคะ ทุกโหมดนะคะ สามารถปรับ low high ได้นะคะ เรามาเริ่มกันที่โหมดแรกนะคะ โหมด cleansing นะคะ ก็ปรับระดับ low high ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็นิ้วสัมผัสที่ด้านหลังตัวสื่อตัวเครื่องทุกครั้งนะคะ แล้วก็อาจจะชโลมด้วยเป็น cleansing oil cleansing น้ำนมได้หมดเลยค่ะ แล้วก็นวดนะคะ จะมีระบบสั่นเล็กน้อยนะคะ ขณะใช้งานอาจจะมีรู้สึกจิ๊ดๆบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่มากค่ะ หรืออาจจะแทบไม่รู้สึกนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะสั่นๆนะคะ มีเสียงนิดนึงค่ะ ถ้านิ้วไม่สัมผัสที่สื่อนะคะ ตัวเครื่องจะไม่ทำงานนะคะ เราต้องสัมผัสด้วยที่ด้านหลังเครื่องนะคะ โหมด cleansing นะคะ จะทำงานด้วยประจุบวกนะคะ จะช่วยทำให้ผลัดสิ่งสกปรกนะคะ หลุดออกจากบนใบหน้านะคะ ให้ไปรวมตัวกับ cleansing นะคะ จะทำให้ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ความมันบนใบหน้านะคะ ออกได้อย่างง่ายดายค่ะ เราก็มาเลือกโหมดต่อไปนะคะ เป็นโหมด Balance นะคะ เป็นโหมดควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ ทุกโหมดนะคะ ใช้ระยะเวลาสั้นๆค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องนวดนานนะคะ เวลาใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ โหมด Balance ควบคุมความมันใช้ร่วมกับโทนเนอร์หรือเป็น Cleansing ก็ได้ค่ะ นวดที่ผิวนะคะ จะรู้สึกจี๊ดๆเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าทาครีมทาเจลแล้วนะคะ แทบจะไม่รู้สึกค่ะ แต่ถ้าเวลาลอง test ที่ผิวหนังนะคะ จะรู้สึกเหมือนคลื่นวิ่งนะคะ จะมีประจุไอออนบวกลบนะคะ สลับกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวด Nutrition นะคะ จะเป็นหมวดที่ผลักวิตามินนะคะ และช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงได้ด้วยค่ะ หมวดนี้นะคะ เวลาใช้นะคะเหมือนเดิมนะคะ จับสื่อที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็นวดค่ะ หมวดนี้นะคะจะมีความรู้สึกจี๊ดๆขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องผลักวิตามินเข้าสู่ผิวนะคะ ขึ้นก็จะแรงกว่าหน่อย แต่เวลานวดเวลาลงเจลจะรู้สึกนิ่งๆนะคะ แต่ว่า test ที่ผิวโดยตรงอ่ะจะรู้สึกได้เลยค่ะ ว่ามีประจุกระแสไฟฟ้าไอออนบวกลบนั้นวิ่งอยู่นะคะ โหมดต่อไปนะคะ โหมด lifting นะคะ เหมือนเดิมนะคะ จับแผงที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ใช้เจลทรีทเมนต์นะคะ wrinkle cream นะคะ หรือจะเป็นเซรั่มทรีทเมนต์ทุกประเภทนะคะ ที่ช่วยในการ lifting ยกกระชับผิวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ หมวดนี้นะคะจะไม่สั่นนะคะ จะรู้สึกนิ่งๆนะคะ ตัวคลื่นไอออนนะคะ เขาจะยกกระชับเป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่าเวลานวดแทบจะไม่รู้สึกค่ะ แต่คลื่นวิ่งดีมากนะคะ ถ้า test ที่หลังผิวถึงจะรู้สึกค่ะ โดยการแนบนิ่งๆนะคะ จะรู้สึกได้ว่าคลื่นวิ่งค่ะ ทุกโหมดนะคะ แนะนำว่าใช้ไม่จำเป็นจะต้องใช้นานนะคะ ใช้ประมาณแค่แต่ละโหมดเนี่ยแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะคะ ในคู่มือนะคะจะมีตารางการใช้งานด้วยค่ะ เวลาปิดเครื่องนะคะ ก็กดค้างค่ะ วิธีเช็ดทำความสะอาดนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ เช็ดออกก็เพียงพอค่ะ ในคู่มือนะคะ เขาก็จะมีตารางวิธีการนวดมาให้ด้วยนะคะ ใช้งานไม่ยากค่ะ เขาก็จะมี step บอกนะคะ step ที่หนึ่ง step ที่สอง แบบนี้ค่ะ วิธีการนวดนะคะ ใช้งานไม่ยากค่ะลูกค้าใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำคอนะคะเขาจะมีตารางมาให้ด้วย อันนี้จะเป็นตารางการนวดค่ะ แต่ละฟังก์ชันไม่จำเป็นจะต้องใช้นานเลยนะคะ เหมาะแก่การพกพาสะดวกค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ